สวัสดียามเช้าครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ นี่วันนี้ก็อยู่ที่หน้างานเหมือนเดิมครับ งานเกือบเสร็จแล้วครับ ผมก็อาจจะไม่ได้วิ่งครับ <laughs> นี่ให้พวกพี่บอยกับพี่ตะวิ่งไปก่อนครับ ผมเพิ่งเป่ากองเป่าหม้อน้ำเสร็จ วิ่งอยู่นี่ทรมานรถมากเลยครับ ไออันเนี้ยมันไปติดกองครับ ไอฟางเผาอ่ะมันไปติดกอง เอ้ยมันไม่ได้ไปติดกองมันไปติดหม้อน้ำ แล้วหม้อน้ำมันก็ร้อน <laughs> มันระบายไม่ทัน อันนี้เป่าเสร็จแล้วแต่ยังเป่าไม่หมดเลย เดี๋ยวจะกลับบ้านไปเอาน้ำฉีดครับ วิ่งอยู่ตรงนี้ ความร้อนขึ้นแบบขึ้นไม่ฮีทนะครับ แต่ว่ามันขึ้นครึ่งหนึ่งอ่ะ ปกติรถผมมันขึ้นแค่ขีดเดียว นิดเดียวเอง ขึ้นนิดเดียว ไม่ขึ้นเยอะนะ แต่พอวิ่งนี่ปุ๊บบู ความร้อนนี่ ขึ้นเยอะเหลือเกินนะ นี่เขาได้คนละประมาณ 5-6 เที่ยวแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวจะไปเอาประเจมาตั้งสายพานครับ เดี๋ยวเราไปหาเสียบอยกันดีกว่า เอาประเจมาตั้งสายพานกัน เสียบอยมาแล้ว เดี๋ยวเอาประเจก่อนครับ สายพานเครื่องมันหย่อนนะ สายพานพัดลม ได้ชาร์จด้วย ไม่รู้ เปิดเพลงดังทีไร สายพานหย่อนทุกทีเลย จอดจอด ยืมมาแจหน่อยเด้อ
เนี่ย
ตั้งสายพาน
มันย้อนอีกแล้วเหรอ
สายพานเครื่องอะ
แต่พันเครื่องเบอร์
เอาไปหมดนี่แหละไม่รู้เบอร์อะไรหรอก19หรือว่า17หรอก
4มั้ง
ไม่ใช่19
ตั้งแต่พันเครื่องไอ้ตรงสะพานไอ้นั่นมานะ
ได้ชาร์จอะ
มันไอ้คลายตรงนั้นก่อนเด้อมันจะมี2ตัวเลย
นั่นแหละคลายตรงไดชาร์จก่อน
คลายตรงไดชาร์จเสร็จปุ๊บอะไรหมุนตั้งมันจะเป็นเบอร์14
เออ นั่นแหละ
เอาบล็อกลงไปด้วยก็ได้
ทำไมอ่ะ
นะ
บอกลงไปเผื่อมันไม่ได้อะ
เออบล็อกมันจะคันง่ายกว่าไง
อ๋อ
ยกลง2ลังเลยก็ได้
โอ้ยกยังไงไหววะ
ก็ยกลงไว้ตรงนี้ก่อนแล้วน้องค่อยเดินมาเอา สวัสดีครับเสียบอยสวัสดีครับ
แข็ง โอ้ ดูบอกครับ โอ้ปิดยังไงวะเนี่ย ปิดไม่ได้อะ เดี๋ยวขอ stop คลิปก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะขันตัวนี้ออกครับ แล้วก็จะขันตัวนี้ อันนี้ตึงแล้วนะ เนี่ยสายพานเออะ สายพานเนี่ยหย่อนมากเลยดู โอ้ สมพอที่มันดัง แต่นี่ตึงแล้วนะครับสายพานเอ ตัวนี้เบอร์อะไรไม่รู้หรอก <laughs> น่าจะ17แหละ ดูไปแล้ว เสียบอยรถติดแล้ว เราอาจจะไม่ได้ให้ดูนะครับคลิปนี้ ข้าวก็ยังไม่ได้กิน หิวข้าวมากเลย เฮ้ย ตึ๊บ 17พอดีครับ โอ้ ลื่นครับ ลื่น ดีแล้วที่ผมไม่ไปวิ่ง อย่างเงี้ย เออ หลวมมากเลย เดี๋ยว ใส่ตัวนี้น่าจะง่ายกว่านะ นี่ โอ้ ลั่นทุ่งเลยสวย มันเข้า นิดนึง อีกนิดนึงดีกว่า เพื่อความมั่นใจ นิดนึง โอเค ประมาณนี้แหละ <laughs> ลำบากจริงเลยเนาะ ทำไมเราไม่ขันก่อนนะเนาะ เนาะท่านผู้ชมเนาะ ผมนี่ก็ซื่อบื้อเหลือเกิน ขันให้มันแน่นนะครับ เดี๋ยว แน่นแล้ว น้ำมันก็ยังไม่หมด ไปละ ชิวๆแค่นี้เองนะฮะ ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก เอาไว้ตรงนี้ก่อน มือดำเลย ประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเช็คน้ำหม้อน้ำก่อน มีน้ำไหม วิ่งสายกว่าเขาไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอแค่ รถ สมบูรณ์ รถไม่ทรมานก็พอนะ วันนี้เสียบอยก็ไม่ได้เป่ากอง แต่ผมเป่าแล้วไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ น้ำหม้อน้ำน่าจะลดไปเยอะนะครับ โอ้ลดเยอะ เดี๋ยวเอาน้ำเติมก่อนแล้วกัน นี่ครับเอาน้ำกินเติมนะเราต้องเอาน้ำกินเติม โอ้ เยอะเยอะเยอะ เยอะมากเลยอ่ะ อู้ กินเยอะมากเลย น่าจะเป็นกับความร้อนนี่แหละครับความร้อนมันขึ้นนะมันเลยกินเยอะ <coughs> เดี๋ยวผมขอเอาก่อน เฮ้ยเอาไม่ได้วะแม่งเมื่อกี้เติมไปประมาณไม่ถึงครึ่งขวดนะ เรามาดูกัน เต็มแล้วครับ โอเค เรียบร้อยเสร็จเช็ครถเสร็จหมดแล้วครับ การที่เราเช็ครถเนี่ยเราต้องห้ามสตาร์ทเครื่องก่อน <laughs> แล้วน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าเราสตาร์ทเครื่องก่อนน้ำมันเครื่องมันก็จะหายไปนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นมาอยู่บนฝาแล้ว หม้อน้ำเหมือนกันหม้อน้ำนี่สตาร์ทได้แต่ว่าเราต้องรอให้เครื่องมันเย็นก่อนแต่น้ำมันเครื่องนี่เราต้องรอนานนะถ้าเราจะเช็ค ผมก็เติมหม้อน้ำไป เยอะแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวเอาหัวลงก่อนรู้สึกว่าการเอาหัวลงนี่เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับน้องม้าขาวนะครับ โอ้ น้ำมันก็เติมแล้ววันนี้จัดไป500นะครับโอเคเอ้ยไม่ใช่500ดิ400 400ก็วิ่งได้ทั้งวันครับไม่เป็นไร โอเคครับเดี๋ยวบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดงานเนาะวิ่งงานอย่างเดียวเลยไม่ค่อยจะมีเวลาได้จอดอยากไปหานุ่นอยู่นะครับแต่ว่า มันไม่มีเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปงานขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านถนนชัยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ